สวัสดีครับผมพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับ วันนี้มีมีดพกสั้นนะครับ แบรนด์บราวนิ่งมานำเสนอนะครับนี่ โอ้ยในกล่องนี้จะมี มีดพร้อมซองหนังแท้นะครับตีตาแบรนด์มีที่ร้อยเข็มขัดนะครับนี่พร้อมตัวล็อกอย่างดี นี่ก็มีกระดาษแบรนด์บราวนิ่งนะครับ นี่ อันนี้เป็นเชือกนะครับ เชือกหนังวัวแท้นะครับ เอาไว้ร้อยกับด้ามนะครับ ด้ามจับ เปิดมีดดูนี่ตัวล็อกอย่างดีเลยนะครับ อุ้ย นี่มีตัวกันกัน กันแทงซองให้นะครับ นี่ครับ ใบมีดปัดเงาเลยนะครับ นี่เงาเงาเลยนะครับนี่ ยาวสิบนิ้วครับนี่ ตีตาแบรนด์นะครับ เงากระจกเลยนะครับนี่ พร้อมซองหนังสวยๆแบบนี้เลย นี่จับเชือกหนังวัวเอาไว้ร้อยกับตรงนี้นะครับ ตามจับไม้ไม้ลายสวยนะครับ นี่ ปั๊มตาแบรนด์นะครับนี่ สันหนาสามมิลนะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีตัวอักษรเกี่ยวกับตาแบรนด์นะครับ สวยมากๆนะครับ นี่ในกล่องจะมีนี่สามอย่างนะครับ นี่พร้อมกล่อง มาดูความคมกันนะครับ คมกริบทุกเล่มนะครับรับประกัน ความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สวยมากๆนะครับนี่ครับ ราคา สี่ร้อย รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ ได้พร้อม ได้ได้สามจากตามภาพเลยนะครับ พร้อมกล่องให้ด้วยนะครับ นี่ กล่องตาแบรนด์ขนาด สิบ นิ้ว สนใจทักแชทมาได้เลยนะครับ ทาง ไลน์ หรือทาง Facebook สี่ร้อย รวมจัดส่งด่วน เก็บเงินปลายทางนะครับ ขนาด สิบ นิ้ว ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าไม่เล่นเฟซเล่น ไลน์ ก็โทรเบอร์มาเลยนะครับผม ไลน์ แมน เอช เค สองหนึ่งเจ็ดหก Facebook แมนห้วยขวางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ ทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กดไปดูได้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ใบมีดปัดเงากระจกนะครับ เงากระจกครับ จะมีมีดสวยๆมานำเสนอฝากกด ไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ